กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับหลังจากนะครับแอดวิไลนะครับกับแม่บ้านไปเก็บเห็ดนะครับตอนนี้กลับมา ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะเดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานนะครับ ให้เบิ่งผลงาน นี่ครับ เห็ดเพาะนะครับนี่เห็ดเพาะ อันนี้ครับเห็ดเพาะ เอาไปสั่งไปนี่
ทางแล้ว
ครับนี่เห็ดละโงก เห็ดเพาะได้เท่าไหร่เห็ดเพาะ
2 โล 9
ฮะ
2 โล 9 ขีด
2 กิโล 9 ขีด โอ
แมน้
เอาอันนั้นมาเทดูเบิ่งได้ผงแยงบ่สวยเว้ย เอากระด้งมาเทใส่นะครับเฉพาะเห็ดเพาะนะครับแม่บ้านว่าได้2 กิโล 9 ขีดขาดอยู่ขีดหนึ่ง ก็จะถึง3 โลนะครับอันนี้เห็ดละโงกพึ่งกำลังจะออกนะครับนี่เรียกว่าดอกกกดอกเข่ามัน นี่เห็ดละโงกขาวนะครับ เห็ดละโงกขาว อันนี้เห็ดละโงกเหลือง นะครับมี2สายพันธุ์
เลขที่ออก209
เดี๋ยว เบิ่งเห็ดเดี๋ยวแอดวิไลจะให้เบิ่งตัวเลขนะครับว่าจะ เป็นของสำนักใดตอนนี้ให้เบิ่ง แม่บ้านกำลังจะเทออกจากถุงแงง ถุงผ่าแงงผ่าล้านนะครับ เอามันบ่ได้หน่อยไปไหนตัวนี้เห็ดเพาะเกือบ3 กิโลนะครับขาดอยู่1 ขีด รวมทั้ง2ถุงล่ะแม่นบ่
แมน
โอ้เกือบ3 กิโลนะครับขาดอยู่1 ขีด
อันนี้แมงกอก <laughs> นี่แมงกอกแมงกอก
โอ้แมงกอก
ให้ซองโตอยู่ด้วยนะพ่อ
แมงกอก โอ้แมงกอก
ซองโตใช่ไหม
เทให้ FC เบิ่ง นี่คือผลงานมื้อนี้นะครับ
อันนี้กินข้าวถ้วยแล้วนี่
ครับ
กินข้าวเที่ยงแล้วนี่กินซ้ำนี่แหละข้าวเที่ยงแล้ว
ครับโอ้นี่หลังตัวนี้หลังกินข้าวเที่ยง
อันนี้ก้อนข้าวเที่ยง
ตัวนี้ก้อนข้าวเที่ยง สรุปภาพรวมก็คือเท่าไหร่ก่อน
2 กิโล 9 ขีด
2 กิโล 9 ขีดนะครับ นี่คือผลงานมื้อนี้วันเสาร์ น้องผู้ผาบ่ได้ไปนำครับตอนนี้น้องผู้ผาก็อยู่ เฮียนน้ำหลานนะครับ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางครับได้เบิ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เอาให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องในเบิ่งภาพบรรยากาศ ผลงานที่ ทำมือนี้นะครับได้2 กิโล 9 ขีด นะครับเห็ดเพาะนะครับ เพื่อจะ อัดส่งฟิตส่งให้ชบานะครับชบาเพิ่นอยากนะครับชบาทำงานอยู่ปทุมธานี ก็ส่งลงกรุงเทพส่งลงเมืองปทุมให้ชบา เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับว่าจะเป็นของสำนักใด ครับหลังจากแอดวิไลได้ ถ่ายภาพบรรยากาศ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันครับมาในคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขแนวทางครับของอไปตามสูตรครับ งวดประจำวันที่1มิถุนายนครับ2568หลังจากเบิ่งเฮ็ด เป็นที่เรียบร้อยมาเบิ่งตัวเลขกันนะครับ สำหรับอไปตามสูตรนะครับหลังจากเขาปล่อยชุดล่างไปแล้วนะครับยังคงเหลือชุดบนนะครับเหลือชุดบน งวดนี้ชุดบนนะครับเขาเบิ่งเด็กเด่นกันก่อนสำหรับอไปตามสูตรนะครับ เด่นบน นะครับเด่นบน เด่นบนนะครับเขามาเบิ่งกัน เบิ่งเลขเด่นกันก่อนนะครับ เด่นบนเด่นไปที่3 4 6 9สำหรับเด่นบนนะครับเน้นสุดๆก็คือ3นะครับเน้นสุดๆ มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาดูชุดจับคู่ เฮาเบิ่งให้ดีนะครับ ออกไปตามสูตรกลับตัวให้ด้วยนะครับคือ คู่แรกครับ3 4คู่2ครับ4 3 3 9กลับตัวให้พร้อมเลย เข้าเบิ่งคือหลายชุดนะครับ3 9 9 3กลับตัวให้พร้อมเลยนะครับต่อไปครับ4 9 9 4แล้วก็เบิ้ลนะครับ2คู่3 3แล้วก็4 4อย่าลืมว่าสัญจรนะครับ FC อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเบิ้ล33กับ44ถ้าเฮาเบิ้งไปแล้วครับจะมีเลขอยู่แค่ ถ้าบ่กลับตัวนะครับจะมีอยู่แค่1 2 3 4 4ชุดแค่นั้น เพียงแต่ว่าอไปตามสูตรนะครับเพิ่น กลับตัวให้นับอย่าลืมว่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีนะครับบนอย่างเดียว ชุดล่างเขาสรุปไปแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับมักชอบนะครับแคปหน้าจอกัน มื้อนี้นะครับเข้ามาเบิ่งตัววงกลม นะครับวงกลมให้เลยนะครับสำหรับบนนะครับ อไปตามสูตรจะวงกลมให้เป็นตัวใดนะครับ วงกลมไปที่ คู่แรกครับ 3 4 4 3ครับ กลับตัวให้พร้อมนะครับ3 4กับ4 3แล้วก็3 9แล้วก็เบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลนี่คือวงกลมไปที่3 3เพราะว่าเลขเด่นเพิ่น วงกลมไปที่3นะครับ เด่น3เอาง่ายๆนะครับก็คือเด่น3เอาฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจออกไปตามสูตรนะครับอันนี้คือ บนอย่างเดียวนะครับสุดล่างเฮาสรุปไปแล้วแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ ออกไปตามสูตรนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ นะครับมือนี้ถือว่า สรุปเลยนะครับ สรุปวันที่ ครับมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ 24นะครับ สรุป วันที่ 24นะครับมือสรุปตัวเลขแนวทางนะครับสรุปวันที่ 24 พฤษภาคม 68นะครับนี่คือมือสรุปตัวเลขแนวทาง ของอไปตามสูตรนะครับเป็นชุดบน ชุดล่างเข้าสรุปไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากล่า FC คุณพ่อคุณแม่กันไป อาจารย์ใดก็ฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจนะครับ ออกไปตามสูตรนำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับฝากแชร์ไปเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ อาจารย์ใดก็ให้โชคๆมันๆกันสัญจรบึงกาฬก็ไม่หวั่นครับงวดนี้ออกไปตามสูตรเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ